叮叮叮叮叮叮。
ลองเองรีวิวเองวันนี้มาแบบ โนสปอน อีกแล้วนะคะ พาไปดูร้านเด็ดกันค่ะ วันนี้ Thongklang Family พามาย่านใจกลางเมืองโคราชแถวศาลากลางจังหวัดนะคะ มาดูกันว่ามีร้านอาหารอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ร้านแรกเป็นคาเฟ่ที่เราผ่านมาหลายครั้งแล้วนะคะ สะดุดตากับความน่ารักของเขา ชื่อร้าน ดับเบิลยู Cafe ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานปศุสัตว์โคราช อยากลองเข้าไปชิมดูว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ เข้ามาแล้วบรรยากาศไม่ผิดหวังเลยค่ะ ร้านเขาตกแต่งสไตล์ Korea minimal นะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศน่ารักมาก เรารู้สึกว่าถ้าใครเป็นสายคาเฟ่ที่ชอบถ่ายรูปต้องชอบแน่ๆ และเขาก็มีเบเกอรี่ให้เลือกหลากหลายมาก จริงๆสะดุดตาตั้งแต่หน้าร้านแล้วนะคะ น้องพนักงานบอกว่าที่นี่ครัวซองอร่อยมาก อบใหม่ทุกวัน แล้วก็ยังมีมัทฉะชาเขียวที่นำเข้าจากเกาหลีแท้ๆ เป็นมัทฉะเจจูนะคะ กาแฟผลไม้ก็มี อันนี้เป็นเค้กน้ำผึ้งนะคะ ที่เป็นเมนูใหม่ของร้าน เราสั่งเพราะว่ามันน่ารักมาก ก็เลยลองชิมดูค่ะ ร้านมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะมาก สายคาเฟ่ห้ามพลาดเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ลองแวะไปกันดูได้นะคะ เดินถัดมาไม่ถึง ยี่สิบเก้า ข้างๆกับร้าน ดับเบิลยู Cafe จะสะดุดตากับป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ เป็นร้านเจ้าคุณก๋วยเตี๋ยวกะลาสาขาสอง เราเข้ามาในร้านนี้เพราะว่าป้ายหน้าร้านเลยค่ะ รูปก๋วยเตี๋ยวต้มยำเขาน่าทานมากเลยค่ะ พอเข้ามาในร้านบรรยากาศอาจจะดูธรรมดานะคะ แต่พอได้คุยกับพี่พนักงานแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจเลยค่ะ พี่เขาบอกว่าเมนูเด็ดที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโคราชค่ะ เขาจะปรุงน้ำต้มยำใหม่ชามต่อชามเลยนะคะ แล้วเนื้อหมูเขามีทั้งหมูนุ่ม หมูก้อน หมูตุ๋น แล้วก็หมูสับ ใส่มาให้แบบเน้นๆเลยค่ะ เรารู้สึกว่าความน่าสนใจของก๋วยเตี๋ยวก็คือเขายังใส่กุ้งแห้งเพิ่มมาด้วย แถมยังใส่ในชามกะลาน่ารักมากเลยค่ะ ดูภาพแล้วน่าทานไหมล่ะคะ ถ้าไม่เชื่อลองฟังแม่เราการันตีนะคะ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กดไลค์ไหมคะ
กดไลค์ค่ะ
แซ่บมากค่ะ
เราชิมดูแล้วรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อม ใครสนใจมาลองชิมกันได้นะคะ ร้านสุดท้ายของวันนี้เป็นคาเฟ่ที่น่าสนใจมากๆอีกร้านหนึ่งค่ะ อยู่ตรงข้ามกับสภ.เมืองโคราชนะคะ เราเคยลองชิมครั้งหนึ่งแล้วเมื่อตอนเขาเปิดร้านใหม่ๆ วันนี้โอกาสดีก็เลยได้ลองมาชิมอีกครั้ง บรรยากาศเห็นตั้งแต่หน้าร้านก็รู้แล้วว่าตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบมินิมอล แต่ร้านนี้มีความน่าสนใจก็คือเขาเป็นร้านที่มีนมทางเลือกค่ะ นมทางเลือกก็อย่างเช่นนมอัลมอนด์ นมถั่วเหลืองที่เราสามารถเลือกใส่แทนนมวัวได้ มีเมล็ดกาแฟแล้วก็มีชาให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลย เราว่าเป็นทางเลือกของสายสุขภาพที่น่าสนใจอีกร้านหนึ่งเลยค่ะ ร้านหยุดวันอาทิตย์วันเดียว ใครสนใจก็ลองมาชิมกันได้นะคะ
叮叮叮。